ก็ได้คุยกับแฟนอยู่นะครับว่า
อืม
ใจเราอยากให้เป็นปลายปีครับ
อ่ะ
ครับผมที่
แต่เราไปดูฤกษ์ดูยามไหมฮะหรือ
มีดูเลิกแบบเลิก Google อะครับ <laughs> จริงๆจริงๆ
<laughs> ดูฤกษ์จริงๆดูเองเหรอ
ใช่ก็คือมันก็อาจารย์กูฮะก็ดูแล้วก็ โชคดีที่วันที่ได้เนี่ยมันใกล้ๆกับวันวันที่เราครบรอบพอดีอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าใกล้ๆกันเลยอะไรเงี้ยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวดูความพร้อมอีกทีเพราะว่ามีเวลาอีกประมาณโหน่าจะประมาณสิบเดือนได้
อ่าฮะแต่สิบเดือนนี่คือมัน
เร็วไหมสิบเดือน
มันเร็วนะ
อันนี้เมษาแล้วนะ
ไม่ถึงนะเมษา
อันนี้เดือนสี่แล้วนะมันมีสิบสองเดือนนะ
เมษาแล้วนะ
เอาแปดเดือนเหรอ
ใช่
ใช่ใช่เวลาแปดเดือนเองครับ
เออไม่ง่ายนะแปดเดือน
ก็ก็เร็ว ตอนนี้คือเหมือนแบบได้คุยกันแบบว่าแบบว่าแบบแค่เรียกว่ามันไม่ได้คุยกันจริงจังมากขนาดนั้นนะเพราะว่า
ทันเหรอ
ผมว่าน่าจะทันนะเพราะว่าจริงๆมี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 ไปหยอดหยอดไว้กับพวกอ่าสถานที่หรือว่าพวกอ่าพวกเสื้อผ้า
แต่ปลายปีเขาแต่งกันเพียบเลยนะ
ก็นั่นน่ะดิครับ
เออ
แต่คือผมคุยกันแล้วครับว่าเราอยากจะได้แบบเล็กๆเนี่ยแหละไม่ได้อยากจะให้มันยิ่งใหญ่อะไรมากมายเลยแค่อยากได้ที่เชียงใหม่เฉยๆประเด็น
อ๋อไปต่างจังหวัดเลยใช่ไหม
ใช่กลับไปที่บ้านเกิดตัวเองแล้วครับ
อืม
แต่ก็เป็นเป็นภายในปีนี้แหละแน่นอนเนาะ
ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับคือที่ไม่กล้าพูดเต็มร้อยคือไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามีอะไรมันเป็นหาอะไรกันนะครับแต่แค่หมายถึงว่ากลัวถึงว่าตอนนั้นมันมันเกิดอุบัติเหตุใช่เรื่องเอ่อรายรายได้เราด้วยอะไรเงี้ยรายจ่ายมันกลัวไม่สัมพันธ์กัน นะ ครับ
นี่ได้เก็บเก็บเก็บค่าสถานที่ค่าจัดงานอะไรไว้พอประมาณไหม
สินสอด
ค่อยๆเริ่มนะครับค่อยๆเริ่มค่อยๆเริ่มเก็บครับเนี่ยฮะเนี่ย <laughs> มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มมาแล้ว
เก็บแปดเดือนจะทันไหมนะ
ค่อยๆนั่นน่ะดิฮะวอนผู้ใจบุญจ้างงานได้นะครับ
อ่าฮะแต่เรามองงานแต่งเราสองคนเป็นยังไงบ้าง
งานแต่งจริงๆอยากให้เป็นเคยคุยกันนะว่าอยากให้เป็นวันของเราที่แบบไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคู่เขาอาจจะพูดแบบนี้เนาะแต่พอเอาเข้าจริงอาจจะ
ทุกคนก็อยากไป
ทุกคนก็อยากไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเคยคุยกันว่าอาจจะไม่ได้ชวนคนเยอะแต่พอไปเจอคนเพื่อนเราเนี่ย คนก็เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็แบบเออใช่เรามีเพื่อนตรงนี้เพื่อนตรงนั้น แต่ก็อย่างอย่างที่บอกแหล้วครับที่วางไว้ก็อยากจะให้มันง่ายๆเรียบง่ายครับคือตัวเขาเองตัวแฟนผมก็ไม่ได้อยากให้ ให้มีเออใหญ่โตอะไรมากอะไรอยากจะ save เงินกันด้วยอะไรเงี้ยครับ
กลัวไหมคะเดี๋ยวว่าทำไมไม่แจกการ์ดทำไมไม่ชวน
กลัวเหมือนกันครับตอนแรกไม่กลัวนะตอนแรกบอกว่าเขาคงเข้าใจแหละแต่พอไปไปมาๆเริ่มแบบเออมีเพื่อนถามไงครับถามเข้ามาเยอะก็
คิดเนาะ
แต่ผมว่าแต่ละคนก็คงเข้าใจแหละเราพยายามแจกให้ทุกคนที่
อ่า
ที่ ที่เรารู้จักอะไรเงี้ยครับ
แผนหลังจากแต่งนี้จะมีน้องเลยไหมคะหรือว่ายังไง
น่าจะยังครับพอคุยแล้วว่าตอนนี้ยังเพราะว่าเรายังสนุกกับการใช้ชีวิตอยู่เนี่ยแล้วก็มีแมวด้วยเลี้ยงแมวก่อนแล้วกันครับ
แต่กับทางพ่อแม่ทั้งสองครอบครัวทั้ง
แมวหนักเลยนะ
ครับ
สองฝ่ายเขาคุยนะผู้ใหญ่ เรื่องนี้
คือผู้ใหญ่ได้คุยกันตลอดอยู่แล้วครับแต่แค่ว่าเรายังไม่ได้
อืม
คุยกันแบบเป็นพิธีรีตองอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเขาก็รู้อยู่แล้วคุยกันอยู่แล้วไปมาหาสู่กันตลอดอะไรเงี้ยครับ
แต่เขาไม่ได้จี้ให้เราแบบว่ารีบไปดูเลิกษ์นะรีบอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ไม่จี้เลยครับผมโชคดีที่ว่าทั้งฝั่งผมแล้วก็ฝั่งแฟนผมอะเขาแล้วแต่ แล้วแต่เลยว่าเมื่อไหร่เพราะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอะไรเงี้ย
แล้วอาจารย์กูเขาโอเคใช่ไหมพ่อกับแม่ทั้งสองฝ่ายเขาพอใจกับอาจารย์กูของเราไหมคะ
พอใจนะเชื่อไหมว่าผมอะโชคดีมากที่ครอบครัวผมกับครอบครัวแฟนผมอะเขาแบบแล้วแต่
เริ่มอาจารย์กู อ่า
อ่า
อ๋อ
เอาที่เราสบายใจคุณอยากทำอะไรนั่นนะแล้วก็แค่บอกกล่าวกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออค่อยชั่วไม่ต้องรีบมากเลย
คือไม่ใช่ว่าไม่สนใจเรื่องเลิกก็สนใจอยู่
ผมก็สนใจอยู่เหมือนกันแฟนผมนี่เธอ
เออ
เอ๊ะ
วันเดือนปีเกิด
เดี๋ยวมาเลยนะมาเนี่ยมีวันเนี้ย พูดใส่หูเราอะไรแล้วแบบโอเคโอเคอะไรเงี้ย
แบบนี้ต้องฟิตความเป็นเจ้าบ่าวไหมคะ
ไม่ได้ฟิตเลยสิต้องฟิตไหมพี่
เอาไม่รู้สิฉันไม่ได้เจ้าบ่าว
<laughs> ก็คงต้องดูแลร่างกายเนาะดูแลหน้าตาดูแลอะไรเงี้ยวันนั้นก็อยากให้มันดูดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่อย่างแต่ที่บอกเออยังแบบไม่อยากมีลูกคือยังไงฮะในส่วนนี้เอง
ครับ เออยังคือ ผมว่าผมยังไม่พร้อมนะครับแต่แฟนก็ยังไม่พร้อมเพราะว่าแฟนผมเพิ่งเริ่มทำธุรกิจโฮมสเตย์ที่เชียงใหม่ด้วย คือตอนนี้แค่เวลาอยู่กับผม ยังยังน้อยเลยคือเราอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าเราคุยกันน้อยมากเลยเพราะว่าเขาก็ต้องวุ่นอยู่แต่กับการตอบลูกค้าตลอดเวลาการแบบจัดการ ระบบหลังบ้านอะไรเงี้ยครับ
แบบนี้แต่งงานไปแล้วต้องรับงานมากขึ้นหรือว่าจะต้องเข้าไปช่วยเขาดูแลเรื่องของธุรกิจ
จริงๆเรื่องธุรกิจเนี่ยเริ่มช่วยช่วยกันดูอยู่แล้วครับแต่ว่าแค่แค่ทำในที่ของเขาที่แถวแถวแม่กำปองก็
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถามว่าเรื่อง เรื่องเก็บเงินรับงานเยอะเนี่ยผมเริ่มรับงานตั้งแต่เยอะ ตั้งแต่ตอนนี้แล้วครับใช่ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ใช่
พอสินสอดแล้วเนาะ
ฮะ
พอสินสอดแล้วทำงานมาตั้งหลายปี
สินสอดพอยังคะ
ต้องถามอย่างนี้ก็พอพอครับแต่ก็อยู่ที่จริงๆเขาอาจจะ คือก็ดีเพราะเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะเท่าไหร่ก็ว่ากันอะไรเงี้ย
หลังแต่งงานจะมีแบบย้ายไปอยู่ ที่โฮมสเตย์ไปแบบปักหลักอยู่ที่นู่นหรือว่าปักหลักอยู่
อยู่อยู่ที่นี่ครับย้ายย้ายไปไม่ได้เลยครับเพราะว่างานอยู่ที่นี่หมดเลย ก็เลยแต่ว่านั้นได้ไปไปมาๆอยู่แล้วไงครับไปไปมา
โอเค
ลุ้นเนาะ
ค่ะ
ปีนี้ลุ้น ปีนี้ลุ้นลุ้นปีนี้
ลุ้นปีนี้ ต้องปีนี้แล้วแหละอาจารย์ให้มาแล้ว
ๆครับ ใช่ไม่ใช่อาจารย์อะไรนะอาจารย์กู
อาจารย์กู
งงมาก
<laughs> อ่าเรียบร้อยนะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพี่นะครับ
ครับ
ครับครับครับ
ถ่ายรูปนิดนึงครับขยับนิดนึง
เพิ่งได้ยินจากไต้ฝุ่นแต่ว่าเอาอาจารย์ปู